ชื่อนางสาวศิริยพรแข่งกิจนะคะ จะมาจากสาขาการจัดการงานวิศวกรรมค่ะ
ชื่อกัญญาณาจันสงเคราะห์นะคะ มาจากคณะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการหลักสูตรพัฒนาธุรกิจค่ะ พี่แนนค่ะ
ที่ชื่อพี่นุกนะครับ ชื่อนายอัตวิทย์พรหมเพชรครับ เรียนสาขาพัฒนาธุรกิจครับ
ชื่อนายสาระอมสารนะครับ ชื่อเล่นชื่อนนท์ครับจบจากสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศครับผม
พี่ชื่อนางสาวอักษรสวรรค์ประชุมทองนะคะชื่อเล่นชื่อพี่นุกค่ะอยู่สาขาสิ่งแวดล้อมเพื่อความยั่งยืนนะคะ
สวัสดีครับ พี่นัทนะครับผม
สวัสดีครับ พี่พิมพ์ครับ
จากสาขาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารทางธุรกิจครับผม
ผมชื่อนายสุภวิทย์สุขนันท์นะครับ เรียนสาขาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมยางพารานะครับ เอกไม้ยางและก็ผลิตภัณฑ์นะครับ
ชอบเรียนวิชามลพิษทางน้ำทางอากาศค่ะ
ชอบเรียนวิชาอนาโตมีนะครับ เพราะว่าได้ศึกษาเซลล์ภายในของไม้นะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้ส่วนประกอบภายในของไม้อีกด้วยครับ
ชอบเรียนวิชาโปรเจกต์ค่ะทำเกี่ยวกับเรื่องการจัดการคุณภาพ QFD นะคะ
ถ้าโดยส่วนตัวก็จะเป็นอาจารย์เอกราชครับผม ท่านจะเป็นอาจารย์ที่คอยให้คำปรึกษาอะไรหลายๆอย่างครับ แล้วก็เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของผมด้วยครับผม
ที่จริงอาจารย์ทุกท่านน่ารักทุกคนนะคะ ในสายสิ่งแวดล้อมแต่อาจารย์ที่พี่ชอบมากที่สุดก็จะเป็นอาจารย์กวางค่ะ อาจารย์ปรับพิชยาศรีเทพค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าท่านเป็นคนที่สอนสนุกไม่น่าเบื่อ สามารถเอาความรู้จากนอกห้องเรียนมาสอนในห้องเรียนให้เราสามารถเข้าใจและก็สามารถที่จะทำงานได้ค่ะ
ชอบอาจารย์รัตนาชูวางครับ ก็อาจารย์ใจดีแล้วก็สอนสิ่งที่ยากให้ได้เข้าใจง่ายครับ
ก็คงจะเป็นการเป็นอยู่ของคณะครับการเป็นอยู่ของคณะของที่เนี่ยครับจะให้ความรู้สึกเหมือนกับการอยู่กับครอบครัวครับผมไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เพื่อนพี่น้องหรือคนในมหาวิทยาลัยอะครับรู้สึกว่าเป็นการมอบความรักความอบอุ่นให้กันได้ตลอดเวลาตลอดระยะเวลา 4 ปีนั่นเองครับผมบรรยากาศของมหาลัยอะครับที่ไม่ได้เหมือนกับวิทยาเขตอื่นๆ ตอนเช้าของที่เนี่ยครับก็จะมีหมอกมีอากาศที่สดชื่นครับผมตอนเย็นก็จะร่มรื่นมีลานกว้างให้เราออกกำลังกาย ให้เราได้มานั่งสนุกเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนๆครับผม
ครับสำหรับของพี่ก็น่าจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนมากกว่าเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ก็ถ้าของอาจารย์ก็นัดพูดหมดแล้วของพี่ก็เพื่อนก็จะช่วยกันทำงานทำนู่นทำนี่ทำนั่น
ผูกพันมากๆเลยคือสิ่งแวดล้อมเลยค่ะ ธรรมชาติตึกอาคารเรียน เราใช้เวลากับมันค่อนข้างเยอะค่ะใน 4 ปีที่ผ่านมา
ช่วงเวลา 4 ปีอะค่ะ มันเป็นเวลาที่สั้น จะสั้นก็สั้น จะยาวก็ยาว แต่จริงๆ แล้วพอเราจบไปแล้วมันสั้น แล้วมันทำให้เราแบบชวนคิดถึงหลาย ๆ กิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยที่มันจัดขึ้นมา มันก็เป็นความทรงจำดีๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าน้องๆ เข้าร่วมน้องๆ ก็จะมีความทรงจำกับเพื่อนๆ อะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่พวกพี่ขาดมากที่สุดตอนนี้ก็คือรูปภาพเก่าๆ ของกิจกรรมที่เข้าร่วมไม่ว่าจะเป็นเฟชชี่คัดเลือกดาวเดือนหรือว่ารูปพระบิดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกว่าดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของมอ ได้มาเรียนในส่วนงานสิ่งแวดล้อมที่เราสนใจอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เราสามารถที่จะไปทำงานต่อได้
รู้สึกดีใจครับที่ได้มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆได้เรียนรู้ในสิ่งที่ไม่เคยได้รับรู้มาครับ
ถ้าเกิดจะให้แนะนำก็คืออยากให้ลองเข้ามาศึกษาดูก่อนครับแล้วน้องอาจจะชอบบรรยากาศธรรมชาติบรรยากาศสบายๆแล้วก็พี่น้องที่สนิทกันครับ
อ๋ออยากฝากถึงน้องๆมอสุราษฎร์ทุกคนนะคะ ที่กำลังได้ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ระยะเวลา 4 ปีนะคะ เป็นระยะเวลาจริง ๆ ที่สั้นมากเลยนะคะ อยากให้ทุกคนเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความรู้ที่เราอยากได้นะคะ ไม่ว่าจะจากรุ่นพี่อาจารย์ หรือเพื่อนๆรอบตัวนะคะ ให้ได้มากที่สุดเลยค่ะ แล้วก็ใช้เวลากับเพื่อนนะคะ ให้คุ้มสุดๆเลยค่ะ
ก็ถ้าฝากเลยก็คือตั้งใจเรียนนะจ๊ะ แล้วก็ใช้ชีวิตให้เต็มที่ไม่ต้องไปเสียดายอะไรต่างๆ นานาที่มันจะเข้ามากระทบ ทุกอย่างมันก็ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว ปัญหาก็ต้องมีแม่แก้อยู่กับเพื่อนอยู่กับอาจารย์เรียนเยอะๆกิจกรรมเยอะๆแต่ว่าก็โฟกัสเรียนหน่อยก็ดีครับ
อยากจะฝากน้องๆว่าในช่วงเรียนมหาลัยอะครับเก็บเกี่ยวประสบการณ์ทั้งในห้องเรียนแล้วก็นอกห้องเรียนครับแล้วก็ทำกิจกรรมในมหาลัยครับโดยเฉพาะกับเพื่อนๆนะครับก็ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆให้เยอะๆครับเพราะว่าสนุกมากครับ